ด้านนอกนะครับ ด้านนอกความสวยงามของ พระธาตุกัสสปะชยมงคล หรือว่าพระธาตุที่วัดสิริมังเต่างอยนะครับ พระธาตุเจดีย์กัสสปะชยมงคลนะพระธาตุเจดีย์กัสสปะชยมงคลนะฮะอยู่ที่วัดสิริมังเต่างอย อันนี้ก็ถือว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ที่บรรจุไว้ในฐาน ทำเป็นฐานนาคนะครับ ฐานนาค สวยงามมากเลย สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่นี่นะฮะวัดสิริมังคลาเต่างอยนะครับ วัดสิริมังคลาเต่างอย วัดนี้สวยงามมากนะฮะอยู่ในอำเภอเต่างอยนะครับ วัดสิริมังคลาเต่างอย ด้านหลังเป็นพระอุโบสถด้านหน้าเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับ เป็นถือว่าเป็นสิริมงคลที่ได้เข้ามาถ้าได้มาชม ได้มาในเต่างอยแล้วก็เชิญเข้ามาชมอยู่ที่วัดสิริมังคลาเต่างอยนะครับ ก็ถือว่าจะพาเข้าไปชมข้างในนะฮะ ข้างในนี้ก็จะเป็น สถานที่ บูชากราบไหว้นะครับไหว้บูชา โอ้อันนี้ไปเป็นบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ ใครเข้ามาไหว้ พญาเต่างอยแล้วก็เรียนเชิญเข้ามา เป็นพระธาตุเจดีย์ พระธาตุเจดีย์ เจดีย์ อีกัสสปะ ชยมงคลนะพระธาตุเจดีย์กัสสปะพชยมงคลนะฮะอยู่ที่วัด สิริมังเต่างอย อันนี้ก็ถือว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ที่บรรจุไว้ ในฐาน ทำเป็น ฐานนาคนะครับ ฐานนาค สวยงามมากเลย นี่ก็ถือว่าเป็นประวัติสิริมังคลาเต่างอย ตั้งแต่ ประวัติพญาเต่างอย แล้วก็มี การที่ การเขียนภาพ สัญลักษณ์ภาพต่างๆของพญาเต่างอยนี่คู่บ้านคู่เมืองเรื่องชื่อลือชามานานนะฮะ ตั้งแต่ ตั้งแต่สมัยชุมชนได้ไป สู้รบกับประเทศลาว และก็ชนะประเทศลาวได้อพยพ เกณฑ์คนชาวลาวมา มาพบ แม่น้ำพุง ก็เลยเห็นว่าเป็นแหล่ง อุดมสมบูรณ์และมีเต่า เป็นจำนวนมากอยู่ในแม่น้ำพุงก็เลยได้ ตั้งหลักปักฐานและได้สร้าง หลักฐานและสร้างบ้านสร้างเมืองอยู่ที่นี่ก็ จึง ตั้งเป็นอำเภอนะอำเภอเต่างอยจึงได้เป็นสร้างเต่างอยเป็นสัญลักษณ์อันนี้ก็เป็นประวัติสืบ สืบเนื่องจาก ของพญาเต่างอยนะครับ อ่าก็ถือว่าเป็น อ่าเป็นสิ่งมงคลคู่บ้านคู่เมืองถ้ามาเที่ยวอำเภอเต่างอยแล้วก็อย่าลืมอย่าพลาดมาที่ เจพระธาตุเจดีย์ กัสสปะชยมงคลนะครับ หรือว่าวัดสิริมัง เต่างอยนะฮะหรือวัดเต่างอยนั่นเองอยู่ที่อำเภอเต่างอยนะครับข้างในก็ดู เป็นศิลปะที่สวยงาม ด้านนอกก็จะมีพญานาค พ่นน้ำ พญานาคพ่นน้ำนะครับพญานาคพ่นน้ำอยู่ติดริมทางเลยครับติดทางเลย ก็ มีโอกาสก็ได้มาชมมาชื่นชมบารมี เพราะว่าวัดนี้ก็อยู่ ไม่ไกลจาก แต่ถ้าพูดตามส่วนเขากำลังสร้างสะพานนะครับสะพานเชื่อมจากเต่างอย สะพานตรงนี้มันจะเชื่อมโยงเข้าไปอยู่สู่เต่างอยแล้วก็กำลังสร้าง ถ้าไปไหว้ ถ้าไปไหว้เต่างอยก็สามารถที่จะเดินข้ามสะพานมาที่วัดเต่างอยนี้ได้เลยอันนี้เรียกว่าความเชื่อมโยงของ วัดเต่างอยกับ เชื่อมโยงของพญาเต่างอยนะครับ อันนี้ก็เป็นการรีวิวที่ได้มาเที่ยวพาครอบครัวมาเที่ยว ที่เต่างอยนะฮะแล้วก็มีพระอุโบสถ นี่เป็นวัดวารามแล้วก็พาครอบครัวมาเที่ยววันนี้ก็ ถือโอกาสรีวิวให้ได้ชมนะครับ อ่า นี่ก็เป็นรีวิวของวัด ให้ได้ชมนะครับ
น้องเกดซื้อของเล่นหรือยัง
นี่ฮะเออแล้วก็จะ ดูด้านนอกนะครับ ด้านนอกก็จะมี สวยฮะอ่าสวยงามมากเลยเนี่ยเนี่ยด้านนอกนะครับด้านนอก
แม่ซื้อลูกเกด
ความสวยงามของ
ให้อะ
พระธาตุ
ลูกเกดไป
กัสสปะชยมงคลหรือว่าพระธาตุ ที่วัดสิริ มังเต่างอยนะครับถ้ามีโอกาสมีเวลาก็มาเที่ยวมาชมได้นะครับนี่ มาทำบุญได้ ถ้า อันนั้นสะพานนะก็เสร็จสรรพเรียบร้อยเขากำลังตกแต่งที่จะข้ามไปที่ไหว้ ไหว้พญาเต่างอยแล้วก็มาเชื่อมโยงของวัดพระ
หายใส่ลูกเกด
วัดอ่า อ่าสิริมังเต่างอยนะครับผม
อากาศไม่เย็นนะ
ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ